Ba-da-da-dum, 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 ba-da-dum, bum, ba-da-da-dum, ba-da-da-dum, ba-da-dum.
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับก็กลับมาอีกแล้วนะกับเมือง Amber Island นะครับตอนนี้นะครับมีพื้นที่วางอยู่ 6/10 นะ วางได้ 6/10 นะครับ นะ เอาละ โอ้โหการจะอัปเกรดก็ต้องใช้ตั้ง 20 นะโอ้โห เรามีอยู่ 45 นะครับ Relic ใช้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมี monster ตัวหนึ่งที่พี่จิ๊บอยากได้นะนั่นก็คือเจ้านี่นะ Tiawa นะครับ Tiawa นะ monster สีธาตุนะครับ เจ้าตัวนี้ไม่รู้มันอยู่เมืองไหนนะแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ เป็นเหมือนกับ monster เป็นชั่วคราวครั้งคราวหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เห็นมีอยู่ในเมืองหลักไหนๆเลยนะ เจ้าตัวนี้นะครับก็แอบมาอยู่เรื่อยๆนะavailable on อีกอยู่อีก10วันนะครับตอนนี้นะเวลาก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วเป็น monster สีธาตุเลยนะ ค่าไข่ของมันนะครับค่าตัวของมันก็คือ เท่าไหร่วะ30 relic นะครับซึ่งพี่จิ๊บก็จะซื้อไปเลยนะ เว็บบาร์ แกจะลงมาสู่ที่นี่แล้วใช่ไหมฉันจะเอาแกไว้ข้างหน้าปาบเฮ้ย อะ เหลืออีก10วันอะไรวะ อ๋อพี่จิ๊บไม่ได้ดูตั้งแต่แรกมันเหลืออีก10วัน เวละ งานเข้าแล้วเราไม่ได้กดตั้งแต่แรกนะ <laughs> ถ้าเติมก็คือ 1,560 10 วันพี่จิ๊บคิดว่าไหวไหมนะครับ น่าจะไหวนะ ตัวไหนที่ยากครับพาร์ดี้ไม่ยากนะแพทติน่าก็ไม่ยากนะ เจ้าพวกนี้ไม่ยาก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 เลยโอเคพี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บทำได้ครับ10วันนะ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าเราจะ ปิดได้ไหมพี่จิ๊บเหมือนจะมีตัวนี้อยู่นะ เหมือนจะมีพาร์ดี้อยู่นะ พาร์ดี้มันไม่ได้ปิดยากนะครับ Fairy Island นะ มีปะวะโอ้ไม่มีแล้วเวรกรรม แม่เอาไปทำลายหมดแล้วพาร์ดี้นะครับ ตันเอาไปคลอดหมดแล้วนะเวรกรรมจริง แต่พาร์ดี้ไม่ได้ทำยากนะมีวิธีทำพาร์ดี้ง่ายๆก็คือ ถ้าจำไม่ผิดก็ใช้เจ้าพาร์ดี้ผสมกับ พาร์ดี้ผสมกับเจ้า ตัวไหนวะ ไม่ใช่ฟุตไฟอ่ะ น่าจะเป็นสต็อกนะครับ น่าจะเป็นสต็อกนะ หรือดัมสเลอร์นี่แหละน่าจะเป็นดัมสเลอร์เนี่ยครับดัมสเลอร์เนี่ยนะ ผสมแล้วส่วนใหญ่นะจะติดเป็นเจ้าพลาดี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะติดเป็นแร ก็จะเป็นเจ้าตัวแรเคนน่านะ แต่ว่ามันเป็นรางวัลย่อยนะครับของแรเคนน่าก็คือไม่ติดก็จะเป็นพลาดี้นะ โอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยาก คิดว่าได้คิดว่าได้ มี monster เหลือไหม นะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่พี่ชิปดูเนี่ย จะเป็น monster ของเมือง ไหนขอดูหน่อยดิ ส่วนใหญ่เลยนะ เราไม่ได้ดูตั้งแต่แรกเป็นกรรมจริง เคนน่าไม่ยากครับเคนน่าไม่ยากเลยนะ ฟูกู ไม่ยากปอมปอมนี่มีเยอะเลยพราดี้แมคคิน่านี่อยู่ในเมืองแล้วนะ ซิปทับเมืองไลท์นะครับโปกาดก็5ตัว เจ้าเวนนี่ก็ไม่ได้ยากแพงเลอร์โอ้ไม่ได้ใช้เยอะนะ โอเคไม่เท่าไหร่ฮะ ฟูกูก็ไม่ได้ยากครับ Spy Trap โอเคพลักบิล Spy Trap ไหนขอดูหน่อยสิพลักบิล Spy Trap เมืองนี้นะ น่าจะเป็นเมืองไลท์ พักบิล Spy Trap อ๋อเมืองเราบีดอยู่นะ ยังติดอยู่นะครับ โอ้โหนี่ ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอีก4เพชร พักบิล Spy Trap น่าจะอยู่ที่นี่นะพักบิลก็มีอยู่ที่นี่นะ พักบิลนี่ แล้วก็ Spy Trap Spy Trap ก็นี่ โอเคฟูกูพี่จิ๊บก็ breed เพิ่ง breed ไปนะครับ น่าจะเพิ่ง breed ไปแล้ว ฟูกูก็อยู่ในเมืองนี้นะไฟโอซิสไฟเฮเว่นนะ นี่นะทำไว้อยู่นะฟูกูนะครับ โอเคทำรอไว้แล้วนะ อีก17ชั่วโมงนะครับ และนี่ก็คือทำเรพาติโลไว้นะ โอเคแบบนี้สวยครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Amber นะของเจ้าตัว Amber นะครับเพราะของเจ้าตัวที่ว่านะชิว่านะ นี่นะ ยากนิดนึง เพราะว่าพี่จิ๊บไม่ได้บีดตั้งแต่ต้นนะครับ เพิ่งมาดูนะมันเหลืออีก10วันเพราะผมไม่ได้ดูนะ จริงๆเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะ มันจะมาเป็นรอบใช่ไหมพี่จิ๊บเพิ่งรู้นะครับว่าเวลาเราซื้อเนี่ยมันก็หมดเวลาไปแล้วนะ หมดเวลาไปเยอะแล้วด้วยนะครับ นี่นะ เจ้าพวกนี้ก็เหลืออีก10วันเราก็ไม่รู้ไง โอ้โห เจ้านี่ คาเดล คาเดลลาวาลาวานี่ คาเดลาวา ก็นี่คาเดลาวา เอ้ยนี่มัน Tiawa เจ้าตัวนี้ คาเดลาวานะครับ นี่นะ ก็ ถามว่าใกล้เต็มยัง ใกล้แล้วแหละ เหลือเลพาติโลนะครับ เหลือ ปิกาจูนี่ยาก พี่จิ๊บยังไม่เคยได้เลยนะ ปิกาจูเนี่ย แพงสเลอร์โฟรวานี่ไม่ยาก ทริงนะครับ โอ้โห ตัวยากอีกแล้ว อีก10วัน โอเค น้องๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ กับ Amber Island โอเคครับ สวัสดี สวิตเดอร์ สวัสดี สวีดัตเอาเลยครับ ตอนนี้นะ quest ของเรานะครับ ที่เมือง Amber นะครับ ก็สามารถผลิตตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แซปไปแล้วนะตัวสุดท้ายนะครับ ไปดูกันนะ สำเร็จแล้วนะ อยู่ไหนตรงไหนตรงไหนวะเนี่ย ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะ มันคือเจ้าตัวที่ชื่อว่า Tiawa นะครับ Tiawa นะ นี่นะ monster สี่ธาตุนะครับ หิน น้ำ ลม ไฟ ไม่ใช่ลมไฟ หิน น้ำ น้ำแข็ง ไฟนะครับผม อ่ะ เจ้า Tiawa นะน้องๆนะ ใช้อะไร breed บ้างนะครับ ก็คือฟูกูเคนฟูกู1นะครับ เคนน่า2พลักบิล2นะครับ เวน2นะครับ มาล7คิวเบอร์7นะครับแพงเลอร์4โบกาด5สปายทรัพ1นะครับเพกิน่า2นะครับพราดี้1แล้วก็ปอมปอมนะครับพราดี้ก็มีตัวยากก็แค่พราดี้พราดี้จริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าน้อง breed พราดี้ได้แล้วนะ ก็เอาพราดี้กับดัมเลอร์นะครับไป breed ด้วยกันก็จะได้พราดี้นะง่ายๆนะครับ เจ้านี่ยังยากกว่านี้นะเจ้าเพกิน่าเนี่ย นี่ครับ โอ้ยเมืองโบนมั้งน่าจะยากกว่าอีกนะครับเนี่ย ตัวอื่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะน้องๆฟูกูก็ จับเจ้าทิงกับฟูกู breed ด้วยกันก็ได้ฟูกูแล้วนะครับ อ่ะโอเค ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ incubate เลยนะครับ ออกมาแล้วนะจ๊ะ เอ้ย แวบแวบแวบอุ๊ยหายไปแล้วครับ อ้าวหลอกกันนี่หว่า มาอยู่ตรงนี้ เอ้า อ้าว อีก1วันกับอีก15ชั่วโมง 16 ชั่วโมงเหอะนะครับ โอ้รอไปพี่จิ๊บนึกว่าได้แล้วได้เลยนะ โอ้โหไม่ได้นะครับ มันต้องรออีกนะน้อง โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับ เจ้านี่นะ ที่ว่านะ จะเป็นหน้าตายังไงครับ เป็นงัว เป็น ควาย เป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ กับเมืองแอมเบอร์ที่แสนจะเงียบเหงา ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ พี่จิ๊บเอาเสียงมาใส่เอานะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเงียบเกิน โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะ ที่เมืองแอมเบอร์นั่นเลยครับ สวัสดีจ้าน้องๆทุกคนก็มาถึงเมือง Amber Island แล้วนะครับ นี่เปิดออกมาเลยครับ เจ้าตัวที่จะออกมานั่นก็คือ เจ้า Tiawa นะ นี่ไงเจ้า monster สีธาตุนะ เป็นแบบเหมือนกับ นกยูงไหมเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ลงมาเร็วจ้า นี่ไง monster common ตัวที่หนึ่งของเมือง Amber นั่นเองจ้า ลงมาสักทีเถอะนะ ตัวน้องนี่ครับ เป็น monster ที่แบบว่าหน้าตาน่ารักน่าชังเลยนะ โหได้ โอ้โหสวยงามมาก เฮ้ย ลองดูฮะน้องจะร้องเพลงแบบไหนนะ ลองดูนะ โอ้ย เหมือนระนาดนะ <laughs> ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่าไซโลโฟนนะฮะ แบบ ไอ้ที่แบบ ในวงดุริยางค์น้องน้องเคยเห็นไหม ยาวๆอ่ะตีป้อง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 อย่างเงี้ยฮะ อารมณ์เหมือนอังกะลุงอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ครับผม ในที่สุดนะ เราก็สามารถทำ quest ของ Amber Island สำเร็จแล้ว ว่าแต่ว่ามีตัวใหม่ไหม อ้าวมีแต่เคนหน้าตัวเดียวทำไมไม่เอาตัวใหม่บ้างวะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็ นะครับ เจ้าตัวนี้นะ พี่จิ๊บก็ทำสำเร็จเหมือนกันนะครับ Candela นะ เจ้านี่นะ เสร็จแล้วเหมือนกัน incubate ไปเลยครับ เฉพาะแกแล้วนะ โอ้ my god ในที่สุด เอาเลยครับ โอ้โหไข่มันแปลกๆนะน้องๆนะ เป็นไง ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะน้องๆเหมือนอะไรวะเนี่ยครีมเทียมเหรอ อยู่บนไข่นะ เหมือนกับน้องแบบว่า พูดไม่ถูกกับไข่มันเป็นยังไงวะเนี่ย แต่ว่าเป็น monster 5ธาตุนะน้องๆนะ โอ้ my god นี่มัน3วันเลยนะ 3วันกับอีก8ชั่วโมงนี่ครับป้าอู้ว่ะ สุดยอดไปเลยน้องๆ3วัน ตัวอะไรวะเนี่ย เอาละครับ ไม่เป็นไรฮะ ในที่สุดเราก็สามารถ เอาเจ้า Tiawa ออกมาแล้วในเราเจอน้องๆคลิกต่อไปก็คือเจ้าคาวาเรล่านะ แล้วก็ ยังเหลือเจ้าตัวนี้นะ เคนน่านะฮะ เป็น monster ที่ไม่ได้นับเวลานะ เจ้าตัวนี้ไม่ได้นับเวลานะครับ ก็มีเชลบีดมีอะไรพวกนี้นะ Embrace นะครับชับนะ ประมาณนี้นะครับทวิดเดิลนะ ง่ายๆง่ายๆ โอเคคลิปนี้เจ้า Tiawa นี่ครับน่ารักมากเลยนะน้องอ่ะเนี่ย ก็จะมาเล่นระนาดให้เราฟังนะปริ้ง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 ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ pjibgamer นะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จิ๊บทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมใครอยากจะมีอะไรเสนอแนะก็แจ้งมาได้เลยนะพี่จิ๊บพร้อมยอมรับ คำแนะนำจากน้องๆนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจ้า Tiawa นะแล้วก็คลิปต่อไปนะครับคาวา ลาลานะนั่นแหละเจ้านี่นะ monster 5ธาตุนะครับอีก3วันอีก8ชั่วโมงนะโอ้นานนานนะฮะ ถ้าเรา speed up ได้ไหม80เพชรโอ้ my god ไม่ไหวไหมฮะโอเค ไม่ไหวฮะประมาณนี้แล้วกันนะน้องๆเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันกับคลิปหน้านะคาวาเรลลาลานะครับนี่นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ